สวัสดีครับผมวันนี้ก็เรามาแคสกันช่วงน้ำแรงแบบนี้นะครับเอาเรือลงไม่ได้ครับผม นี่ก็มาตีครับโน่นโน่นเห็นไหมฝูงลูกปลา มีปลาใหญ่เลยจับอยู่นู่น บุมบัมบุมบัมอยู่นะ ม่วงเหรอในตัวนี้ว้าวนี่ครับ
ว้าว
แต้มลงแล้วครับผมของพี่เทพชัดเจนสวยงาม ซากมาแกโดนอยู่ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ก่อน อาบู เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจับไปตรงไหน นี่ผมมาต่อสลิงครับนิดนึง เผื่อของใหญ่ ไปฝั่งนู้น
ว้าว
มาโดนแล้วโดนแล้ว ปลาอะไร น่าจะกระมงครับ หลักได้ไหม เออหลักว่า มา อาบูกาเซียครับผม เจอกระมงเข้าไปครับนี่ยกที่ นี่ครับประมาณโลกว่าครับแต้ม2ได้ครับตัวนี้ มาแล้ว สวยงามสวยงาม
Yes! Yes!
ได้ เก่งด้วยเลย เกือบหลับแต่กลับมาได้
นปอโดนครับนปอ นปอโดนครับนปอ เป็นอะไรเอ่ย นปอนั่งอัดแล้วครับนปอนั่งอัดโว้ หนึ่งแต้มอาบูครับอาบูหนึ่งแต้ม